เบาๆนะเบาๆ โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะครับก็อยู่เกม LINE Rangers อีกแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็ครบรอบ 8 ปีที่เรียบร้อยนะครับ ก็ซื้อบอกเปิด4โมงนะครับก็มาเปิดประมาณ5โมงเย็นนะครับทุกคน โอเคครับก็แจกเป็นตั๋วกาชาครบรอบ 8 ปี 10 ใบนะครับ แล้วก็ ตั๋วธรรมดาอีก 5 ใบนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดตามล่าตัวใหม่เลยครับ Brown นักร้องโคตรเก่งครับตัวนี้ สุดยอดอยากได้นะแต่ก็ไม่รู้แต่ก็น่าจะมีเพิ่มโอกาสอยู่นะครับทุกคนแต่ต้องรอนะครับ ไม่รู้จะวันนี้หรือเปล่านะอ่ะ skill หนึ่งนะครับ ปั๊บ buff อมตะบาทแล้วทะลุอมตะสิโอ้โหมันยืนเท่าไหร่นะ ยืน ตำแหน่งยืนระยะ380นะทุกคนก็เกือบ สุด map เลยนะโอเคครับสุดยอดตัวนี้ส่วน skill 2เป็นหลบทักษะนะครับหรือหลบ skill นะครับแล้วก็เพิ่มอัตราใช้ทักษะ อ่ะส่วนตัวพวกนี้ก็เป็น มูนกีตาร์นะครับเป็นตัวเอาเรื่องอยู่นะครับตัวมันมีทะลุอมตะนะ buff ก็พอได้ครับทุกคน buff หลบหลีก30กับพลังชีวิต ทะลุอมตะครับทุกคนแต่ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ครับทุกคน มันคล้ายๆแชมเปญอยู่นะทุกคนตัวนี้มันเหมือนจะเป็นการตัดแร่ด้วยครับทุกคนก็ถ้าผมได้มานี่ก็สุดยอดครับทุกคนทีมแข็งแกร่งดาวชีแบบหลุดทีมนะครับทุกคน มาเลย หลับตา มานะครับทุกคนถึงแม้ไม่เพิ่มโอกาสแต่ดวงผมมันเพิ่มโอกาสไง บึ้มมาไหม โอ้โหตัวทองแน่นอนอ่ะฮันนี่ผู้แข็งแกร่งโอเคครับตู้นี้ผมมีอยู่30ใบนะครับทุกคนครบรอบ8ปีตู้บนยังเปิดไม่ได้นะครับทุกคนตู้นี้นะ ตู้นี้ผมอยากได้เป็น ไม่อยากได้ตัวอะไรสักตัวอยากได้ตัวกบบินครับยังไม่มีนะ นี่ครับทุกคน จะมีกบชมพูอีกหนึ่งตัวตรงนี้ สุดยอดอันนี้ผม กดเข้ากิวนะครับก็จะได้ตั๋วครบรอบ8ปี10ใบนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไป ลุยกันเลยดีกว่านะครับทุกคนผมขอเอา กดอ้าว กดปิดตู้เอาซีรีส์การบินนะครับซีรีส์หมากรุกนะครับทุกคน แล้วก็เปิดแบบรวดเร็ว ปึ๊บ ไอตัวพวกนี้เอาไปย่อยทิ้งครับทุกคน <laughs> ไอช้างเนี่ยพอใช้ได้นะทุกคนเอาไปทำผีร้อยนะหรือเอาไป stage วิ่ง ส่วนไอตัวพวกเนี้ยไอบ่าว <laughs> สุดยอดดักให้บ่าว4ตัวนะครับบ่าวสุดยอดโอเคครับออกสักครั้งหนึ่ง หมักลุกมาให้พ่อเลย หมักลุก หมักลุกแบบได้ โอ้ยไก่ โอ้โหอย่างเกลือเอาไปย่อยทิ้งครับทุกคนเนี่ยมาตรงนี้เลยครับห้องทดลอง แล้วก็มาใส่ครับ โอเคครับคลิปนี้ผมขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนแล้วผมก็จะย่อยพวกนี้แล้วกัน มันทำให้เราได้วัสดุแบบรวดเร็วโอเคครับสวัสดีครับผม